เป็นเพื่อนรักกันก็ดีอยู่แล้วแต่เมื่อเลื่อนสถานะเป็นแฟนแล้วจบกันไม่ดีความสัมพันธ์อันยาวนานที่ดีต่อกันก็พังทลายแต่บ้านดันติดกันด้วยสิต่อจากนี้เมื่อยามเจอหน้ากันมายากับดินแดนจะพูดคุยกันอย่างไรตามลุ้นกันต่อได้ในต่อเติมรักตอนที่สามค่ะ ไม่ มายาเงยหน้าขึ้นจากถ้วยกาแฟที่โต๊ะด้านในของร้านกาแฟสตาร์บัครอยยิ้มกว้างระบายบนใบหน้าสวยใสเมื่อเห็นเอื้อยใจเพื่อนรักที่เคยเรียนร่วมมหาวิทยาลัยมาตลอดสี่ปีกำลังเดินตรงเข้ามา ดีใจจังที่แกย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพสักทีเอื้อยใจเอ่ยหลังจากที่สั่งกาแฟถือมานั่งดื่มที่ ฉันเบื่อที่ต้องแชทคุยกับแกเต็มทนแกทำอย่างกับว่าเชียงใหม่อยู่ไกลเหมือนอิรักสี่ปีมานี้แกแทบไม่กลับมาบ้านเลย ทำงานโรงแรมก็แบบนี้แหละวันหยุดของชาวบ้านชาวช่องคือวันทำงานของเราเจ้านายก็ไม่ค่อยยอมปล่อยให้ลาพักร้อนยาวๆสักทีซะด้วยสิมายาพูดแก้ตัวรู้ดีว่าความจริงที่อยู่เบื้องหลังการไม่ยอมกลับกรุงเทพคืออะไร ว่าแต่ตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมที่ลาออกจากงานประจำมาเขียนนิยายขายตอนนี้งานหายากมากเลยนะ งานโรงแรมตอนนี้ซบเซามากไม่ลาออกตอนนี้ก็คงถูกเลิกจ้างสักวันโชคดีที่อาชีพนักเขียนของฉันกำลังไปได้ด้วยดีบางเดือนขายนิยายได้มากกว่าเงินเดือนซะอีกพอแม่บอกว่าจะยกบ้านหลังนี้ให้เพราะตอนนี้ปลูกบ้านใหม่อยู่กับน้าคมและน้องข้าวฉันก็เลยตัดสินใจว่าจะเขียนนิยายเงียบๆอยู่กับบ้านอย่างที่เคยฝันไว้สักทีอิจฉาแกจังมีบ้านของตัวเองตั้งแต่อายุยี่สิบหก ก็ใช่แหละนะแต่ต้องผ่อนต่อจากแม่อีกตั้งสิบห้าปีนะบ้านก็เก่าโทรมมากคงต้องต่อเติมซ่อมแซมกันหนักดีที่แม่เสนอว่าจะออกเงินค่าต่อเติมให้ แกจะให้ใครต่อเติมบ้าน หาช่างทำเองหรือจ้างสถาปนิก เคยอยากจ้างสถาปนิกมืออาชีพแล้วนะ จะได้ทำให้ดีๆ แล้วอยู่ยาวไปเลย แต่เรียกมาคุยแล้วสองสามราย พอรู้ว่าแม่ให้งบมาแค่ห้าแสนก็เพ่นหนีกันหมด แม่ก็เลยตัดบทว่าจะหาสถาปนิกให้เอง แต่แกก็รู้จักสถาปนิกคนหนึ่งอยู่ข้างๆบ้านไม่ใช่หรอ ไม่ลองไปปรึกษาเขาล่ะ เอื้อยใจพูดพร้อมกับยิ้มมีเลศใน มายารู้ได้ทันทีว่าเพื่อนหมายถึงใคร ประเทศไทยมีสถาปนิกเยอะแยะ ทำไมต้องปรึกษาเขาด้วย เผื่อถ่านไฟเก่าจะกลับมา spark กันอีก บ้านหรูติดกันซะด้วยสิ เอื้อยใจรีบกลับลำ เปลี่ยนคำพูดเมื่อเห็นหน้าไม่ค่อยพอใจของมายา แหมล้อเล่นหรอกนะ แต่แกน่าจะลองปรึกษาเขาแบบเพื่อนฝูงกันนะ แดนคงไม่ว่าอะไรหรอก ไม่เอาอะไม่ได้คุยกันตั้งสี่ปี อยู่ๆไปถามเรื่องบ้านมันดูแปลกๆ แต่ฉันได้ข่าวว่าแดนรุ่งกับอาชีพสถาปนิกเลยนะ ได้ทำงานที่บริษัทสถาปนิกชื่อดัง แล้วเปิดออฟฟิศส่วนตัวที่บ้านอีกด้วย ตอนสมัยเรียนก็ว่าเก่งแล้วนะ ทำงานยังเก่งอีก น่าเสียดายเนาะที่แกกับเขาเลิกกันอ่ะ ก็แค่คนเจ้าชู้ น่าเสียดายตรงไหน มายาเบ้ปาก ก็น่าเสียดายมิตรภาพระหว่างแกกับแดนไง เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งหกปี พอเป็นแฟนกันแล้วต้องมาเลิกคบกัน มีหน้าเลยเนาะ นี่แหละ สิ่งที่มายาเคยเตือนดินแดนแล้ว เมื่อไหร่ที่ทั้งคู่นอนด้วยกัน ความเป็นเพื่อนก็จะไม่มีอีกตลอดไป และเรื่องนี้ก็พิสูจน์แล้วว่า ดินแดนก็แค่ผู้ชายฟันแล้วทิ้งคนหนึ่งเท่านั้น พอได้เธอไปแล้วก็ไม่มีความหมายสำหรับเขาอีกต่อไป ช่วยไม่ได้ ก็ถือว่าได้รู้จักใครบางคนดีขึ้น ตอนนั้นแกสองคนน่าจะปรับความเข้าใจกันสักหน่อย ไม่น่าต่างคนต่างเงียบหายไปเลย ไม่มีอะไรต้องปรับความเข้าใจหรอก ฉันเห็นสิ่งที่พ่อทำกับแม่มาเยอะ รู้ดีว่าผู้ชายแบบนี้ เขาจะตอบกลับมาว่ายังไง เวลาเราจับได้ว่าเขานอกใจ พวกเขาจะแก้ตัวน้ำขุ่นๆ เพียงแค่เอาตัวรอดไปเท่านั้น พอเผลอก็จะทำอีก และจะทำซ้ำซากจนกว่าเราหมดใจไปเอง เอื้อยใจมองสีหน้าหงุดหงิดของเพื่อนรัก แล้วเปลี่ยนเรื่องคุย เออ เลิกพูดเรื่องนี้ดีกว่า นี่แกรู้ไหม ตอนนี้บริษัทฉันเพิ่งได้ผู้จัดการคนใหม่ เป็นเพื่อนของเราเองนี่แหละ รู้สิ ก็โตไง อ้าว แกยังติดต่อกับเขาอยู่เหรอ ใช่ ก็คุยกันบ้าง นานๆทีเขาก็แวะไปเยี่ยมฉันที่เชียงใหม่บ้าง แหม ที่กับแดนไม่เห็นคุยกันบ้างเลย นั่นก็แฟนเก่าเหมือนกัน โตเขาคุยง่ายกว่าแดนเยอะ และอีกอย่างเราเลิกกันด้วยดี ก็เลยยังเป็นเพื่อนกันได้ แล้วมายาก็ตัดบท เลิกพูดเรื่องแฟนเก่าฉันเถอะ เอาเรื่องแกดีกว่า ไหนเล่ามาสิว่า ตอนนี้กำลังคบใครอยู่ ระหว่างที่ฟังเอื้อยใจเล่าเรื่องชายหนุ่มที่แอบชอบในบริษัท แต่ไม่มีแววว่าเขาจะชอบตอบ มายาก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง เพราะใจมัวแต่นึกถึงผู้ชายสองคนที่เพิ่งเอ่ยถึง โตมอนหรือโตเพื่อนกันตั้งแต่อยู่โรงเรียนเก่า และสอบติดมหาวิทยาลัยแห่งเดียวกันที่เชียงใหม่ พร้อมเอื้อยใจอีกคน มายาเรียนการท่องเที่ยว ส่วนโตมอนเรียนวิศวะ ช่วงที่มายามีเรื่องระหองระแหงกับดินแดน ก็มีโตมอนที่คอยปลอบใจ เลิกกันไม่ถึงเดือนดี เขาก็ขอให้เธอเป็นแฟนกับเขา แต่พอคบกันได้แค่ครึ่งปี มายาก็ขอให้กลับมาเป็นเพื่อนตามเดิม โตมอนเป็นผู้ชายอบอุ่นและใจกว้าง เขายอมรับคำขอของมายา และกลับมาเป็นเพื่อนกับเธอได้จริงๆ กระทั่งทุกวันนี้ คบกันเป็นเพื่อนโดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดใจ ก็อย่างว่าแหละนะ ถ้าเพื่อนไม่ได้นอนกับเพื่อน มันก็จะยังคงเป็นเพื่อนกันได้เสมอ ในขณะที่ดินแดนนั้นไม่รู้ป่านนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างแล้ว ตั้งแต่สะบั้นรักกันเมื่อสี่ปีก่อน เธอกับเขาก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย มายาไม่กลับบ้านที่กรุงเทพอีกตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้น เพราะทนไม่ได้ที่ต้องอยู่บ้านหลังเดิม ที่รู้ว่าผู้ชายที่เคยรักมาก และทำร้ายจิตใจแสนสาหัส ยังอาศัยอยู่บ้านรั้วติดกัน จนกระทั่งอีกสี่ปีต่อมา เธอถึงได้กลับมาที่บ้านหลังเดิมอีกครั้ง เมื่อมายายืนอยู่หน้าบ้านของตัวเอง เธอบอกตัวเองว่าลืมเขาได้แล้ว เธอลืมเขาได้แล้วจริงๆ บ้านน้อยหลังเดิมที่เคยอยู่มาตลอด ตั้งแต่มัธยมปลาย เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา แม้ว่าตัวบ้านจะเก่าไปหน่อย แต่โครงสร้างบ้านยังแข็งแรงดี แค่ต่อเติมใหม่นิดๆหน่อยๆเท่านั้น มายาตั้งใจว่าจะอาศัยบ้านหลังนี้ เป็นเรือนตายไปทั้งชีวิต เธอเลิกฝันแล้วว่าตัวเองจะมีชีวิตคู่ ภาพชีวิตแต่งงานที่พ่อไม่เคยซื่อสัตย์และแม่อยู่กับความทุกข์ระทม ทำให้ไม่คิดว่าชีวิตคู่คือเส้นทางปลายฝันที่รอคอย ยิ่งได้มาเจอกับตัวเองแล้ว ก็ยิ่งตอกย้ำว่าผู้ชายโลกนี้ไว้ใจไม่ได้สักคน อุตส่าห์มอบกายมอบใจให้ดินแดนด้วยความรัก หลงเชื่อในคำสัญญาว่าจะสร้างครอบครัวด้วยกัน แล้วเขาก็หักหลังเธอจนได้ เธอหันมองข้ามไปยังบ้านของดินแดน มีสิ่งปลูกสร้างใหม่เกิดขึ้นริมรั้วใกล้บ้าน เป็นอาคารสำนักงานทันสมัยขนาดกระทัดรัด สูงสองชั้น คงเป็นบริษัทสถาปนิก ที่ดินแดนเปิดเองตามที่เอื้อยใจเล่าให้ฟัง ยอมรับแล้วนะ ว่าเขาเป็นคนเก่ง แต่ผู้ชายไม่มีความซื่อสัตย์ เก่งแค่ไหนก็เท่านั้น ไม่มีอะไรน่าเสียดายหรอก มายาเบือนหน้ากลับมาแล้วไขกุญแจเข้าบ้าน แต่แล้วก็เกิดเรื่องน่าประหลาดใจ เมื่อสอดกุญแจเข้ารูกุญแจไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ใครมาเปลี่ยนลูกบิดประตูบ้าน แต่เมื่อถือกุญแจขึ้นมาดูชัดๆถึงรู้ว่าเผลอหยิบกุญแจห้องพักบ้านที่เชียงใหม่ติดออกมาด้วยความเคยชิน ส่วนกุญแจไขเข้าบ้านอยู่ในกล่องบรรจุข้าวของที่กำลังเดินทางมาจากเชียงใหม่โดยบริการรับขนย้ายบ้านและตอนนี้มันยังมาไม่ถึงโอ้ย สวยรับเข้าบ้านวันแรกเลยเชียว เธอพยายามคิดหาวิธีเข้าบ้านอยู่สักพักก็นึกได้ว่าเมื่อสี่ปีก่อนดินแดนเคยช่วยให้เธอปีนขึ้นกันสาดใต้ระเบียงที่ชั้นสองเพื่อเข้าทางหน้าต่างห้องนอนมายาเดินไปยืนใต้กันสาดแล้วเงยหน้าขึ้นมองความสูงไม่มากนักถ้ามีบันไดพาดก็น่าจะปีนขึ้นไปได้แต่หลังจากเดินหาทั่วบ้านก็เจอเพียงบันไดไม้เตี้ยๆสำหรับปีนขึ้นไปเพื่อตัดกิ่งไม้ความสูงเลยศีรษะไปหน่อยเดียวสูงไม่พอที่จะปีนขึ้นถึงกันสาดเอาวะยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยมายากางบันไดไม้ง่อนแง่นแล้วปีนขึ้นไปจนยืนอยู่ชั้นบนสุดที่แผ่นไม้กระดานเก่าๆรู้สึกได้ว่ามันสั่นโงนเงนหน้าหวาดเสียวถึงแม้เอื้อมมือขึ้นจับถึงพื้นกันสาดได้แต่ก็ยังสูงไม่พอที่จะยกขาขึ้นไปเหยียบถึงพื้นปูนแต่ปีนขึ้นมาขนาดนี้แล้วให้ตายอย่างไรก็ต้องเข้าบ้านให้ได้ไม่อย่างนั้นคืนนี้จะไม่มีที่ซุกหัวนอนมายายึดราวพื้นกันสาดแน่นแล้วเริ่มพยายามเหวี่ยงขาขึ้นพาดพื้นปูนแต่ช่างยากเย็นแสนเข็ญขณะที่พยายามเหวี่ยงขาอยู่นั้นก็มีเสียงหนึ่งดังมาจากข้างล่าง ขึ้นไปทำอะไรอยู่บนนั้นน่ะ ไม่ต้องก้มหน้าลงมองก็รู้ว่าเป็นเสียงของบุคคลที่ไม่อยากเจอหน้ามากที่สุดในเวลานี้และที่แย่ก็คือเขากำลังเห็นเธอในสภาพที่พยายามเหวี่ยงขาขึ้นแตะกันสาดด้วยท่วงท่าสวยงามเหมือนท่าหมาฉี่มายาสูดหายใจลึกเพื่อสำรวจอาการก่อนก้มลงมอง อ้าวแดน เธอทักทายเสียงเรียบเฉยทั้งที่หัวใจเต้นแรงแทบหลุดออกจากอกขึ้นไปทำอะไรบนนู้น กำลังหาทางเข้าบ้าน มายาตอบเสียงฮึดฮัดแล้วหันกลับไปเหวี่ยงขาขึ้นไปแตะพื้นกันสาดให้ได้แต่เหวี่ยงอย่างไรปลายเท้าก็ไม่เฉียดถึงขอบพื้นปูนเสียที ลืมกุญแจเข้าบ้านอีกแล้วล่ะสิอืม ตอบอย่างเสียไม่ได้ลงมาสิเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปให้ไม่ต้องไม่ทำได้ บันไดมันสูงไม่พอหรอกลงมาเถอะน่ากำลังจะปีนได้แล้วน่า ปีนถึงค่ำนี้ก็ไม่ถึงหรอกจะลงไม่ลง คนอยู่บนบันไดถอนหายใจเสียงดังบ่งบอกถึงความรำคาญสุดๆแดน นี่บ้านของเราเองเราจัดการเองได้โอเคนะ บันไดบ้านที่งอนแง่นอยู่แล้วส่ายไปมาตามแรงเหวี่ยงแล้วล้มโครมลงกับพื้นมายาที่ยังโหนตัวอยู่กันศาสตร์ปูนจึงห้อยต่องแต่งค้างอยู่กลางอากาศ ช่วยด้วยช่วยด้วย ดินแดนรีบวิ่งถลาเข้ามายืนใต้ร่างแล้วยื่นแขนออกมา ไม่ปล่อยมือ ตัวเองจะรับเราเหรอเออสิ แน่นะห้ามทิ้งไม้นะ ปัดโทษถามหยุดได้จะลงมาไหม มายาสะบัดขาอยู่กลางอากาศก้มลงมองเห็นแววตาเป็นห่วงเป็นใยของดินแดนคนเดิมมองขึ้นมาวินาทีนั้นมายาก็หลับตาลงแล้วปล่อยมือจากพื้นปูนกันศาสตร์ทิ้งตัวลงสู่วงแขนกว้างที่กางรอรับนุ่มนวลเหมือนตกลงมาจากก้อนเมฆเขากอดรูปกลางหลังของเธอได้พอดิบพอดีราวกับคำนวณด้วยสูตรทางฟิสิกส์มายาลืมตาขึ้นสิ่งแรกที่เห็นคือใบหน้าสีแทนแดดที่แสนหล่อเหลาของดินแดนความใกล้ชิดไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่แต่ที่แปลกคือช่วงเวลาสี่ปีที่ไม่ได้แม้แต่เอ่ยปากคุยกันอยู่ๆภายในไม่กี่วินาทีทุกอย่างก็หวนกลับมาใกล้ชิดจนหัวใจเต้นแรงให้ตายสิเขายังคงหล่อวัวตายควายล้มเหมือนเดิมผมของเขาตัดสั้นเรียบร้อยกว่าตอนสมัยเป็นนักศึกษาใบหน้าคมคายเต็มไปด้วยเสน่ห์ของเพศชายตอหนวดจางๆขึ้นเหนือริมฝีปากเป็นกระจับที่มายาจำได้ไม่เคยลืมว่าจูบได้สะเทือนเลือนโลกขนาดไหนใบหน้าของเขาอยู่ใกล้มากจนมองเห็นกระทั่งขนตางอนแววตาคู่นั้นยังเป็นแววตาของดินแดนคนเดิมที่เธอเคยรักและตอนนี้กำลังกอดรัดเธอแนบแน่นจนลำตัวด้านหน้าสัมผัสกับแผ่นอกและท้องน้อยแนบชิดกับหน้าท้องที่ยังแข็งแรงเต็มไปด้วยกล้ามความใกล้ชิดชนิดเนื้อแนบเนื้อทำให้คิดดีไม่ได้เลยและที่สำคัญมือของเขากำลังกุมอยู่ที่บั้นท้ายใต้กระโปรงอีกต่างหากแต่แค่เพียงไม่กี่อึดใจแววตานั้นก็หายไปแทนที่ด้วยคิ้วขมวดและน้ำเสียงหงุดหงิดทำบ้าอะไรของเธออยากตกลงมาขาหักหรือไงเขาดุเหมือนกับเธอเป็นเด็กเล็กๆทั้งที่ยังกอดรัดร่างอ่อนแอนกับลำตัวต้องขอบคุณน้ำเสียงดุดันที่ช่วยขยี้ดับความวาบหวิวของมายาจนไม่เหลือชิ้นดี ใครจะบ้าอยากตกลงมาขาหักแต่มันเข้าบ้านไม่ได้เพราะไม่มีกุญแจหรอก มายาสวนกลับด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดพอกัน แล้วทำไมไม่เรียกให้ใครมาช่วย จะไปรู้เหรอว่ามีคนอยู่แถวนี้เออ ก็เดินไปกดออดถามสิเรื่องแค่นี้คิดเองไม่ได้เหรอ เออหยุดบ่นได้ละวางเราลงสักที พูดไปก็ผลักอกเขาออกไปด้วยดินแดนทำท่าเหมือนเพิ่งนึกได้ว่ายังอุ้มเธออยู่และแทบโยนหญิงสาวร่างบางทิ้งลงกับพื้นราวกับเป็นสิ่งของน่าขยะแขยงแม้อยากอุ้มตายละ เขาพึมพำ ก็ไม่ได้ขอให้อุ้ม มายาจัดชายกระโปรงที่ร่นขึ้นมาถึงต้นขาให้เรียบร้อยเงยหน้ามองเขาอย่างโกรธโกรธอดคิดไม่ได้ว่าดินแดนดูผิดหูผิดตามากกว่าเมื่อก่อนน่าจะเป็นเพราะสวมเสื้อเชิ้ตฝ้ายสีขาวพับแขนกับกางเกงสแลชสีกากีสไตล์หนุ่มออฟฟิศหล่อแล้วไงก็แค่ผู้ชายหล่อแต่เลวคนหนึ่งเท่านั้นทั้งคู่จดจ้องกันและกันด้วยสายตาพิฆาตดินแดนเป็นฝ่ายถอนตัวจากสงครามจ้องตาด้วยการก้มตัวลงยกบันไดไม้ที่ล้มพังพาบขึ้นมาจากพื้นกางออกที่ใต้ระเบียงแล้วเริ่มปีนขึ้นไปแดนจะทำอะไร มายาถามไม่มีกุญแจเข้าบ้านไม่ใช่เหรอเราจะปีนเข้าบ้านไปเปิดประตูให้เห็นท่าเธอปีนขึ้นแล้วมันอนาจใจอย่างบอกไม่ถูก นี่แอบด่ากันชัดๆมายาอ้าปากพร้อมจะสวนกลับแต่เขาทำท่าไม่แยแสแล้วไต่บันไดปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็วร่างสูงขึ้นไปเหยียบอยู่บนยอดบันไดที่เป็นไม้กระดานสี่เหลี่ยมอย่างคล่องแคล่วโดยไม่เสียอาการกับความงนเงียนของบันไดเก่าสองมือแกร่งยึดกับพื้นกันสาดปูนได้ก็ยันร่างขึ้นด้วยไหล่แข็งแรงจากนั้นก็ตวัดขายาวข้างหนึ่งขึ้นพาดกับปูนตามด้วยอีกข้างก่อนปีนข้ามราวระเบียงอย่างง่ายดายทั้งหมดนี้ใช้เวลาไม่ถึงสิบห้าวินาทีเขาเปิดหน้าต่างห้องแล้วผลุบหายเข้าไปอย่างว่องไวและไม่ถึงนาทีประตูหน้าบ้านก็เปิดออกเข้าบ้านได้แล้ว พูดแล้วก็ยืนจ้องมายาเหมือนรอให้เธอพูดบางอย่างแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครพูดอะไรออกมาก่อนเขาจึงเดินผ่านไปคว้าบันไดแล้วเริ่มพับเก็บ ไว้ตรงนั้นแหละแดนเดี๋ยวมายเก็บเอง เธอนี่แหละนะนิสัยไม่เคยเปลี่ยนเลยเขาบ่นระหว่างพับบันไดเก็บ นิสัยอะไรไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยพูดขอบคุณมายาเหยียดมุมปากหมั่นไส้แต่ก็ยอมรับว่าคำพูดของเขาทำให้เธอละอายใจไม่น้อยเออขอบคุณนะ เป็นคำขอบคุณที่ซาบซึ้งใจมากๆครับกระผมจะไม่มีวันลืมเขาโต้กลับด้วยน้ำเสียงประชดใช้แขนซ้ายกำยำยกบันไดขึ้นพาดไหล่แล้วเดินไปเก็บที่ใต้ต้นไม้ราวกับรู้ที่วางเดิมของมันเป็นอย่างดีเมื่อกลับมายืนเผชิญหน้ากับมายาอีกครั้งเขาก็ถามเสียงห้วนกระด้าง กลับมาอยู่บ้านตั้งแต่วันนี้แล้วใช่ไหม ใช่ งั้นก็ดีวันจันทร์นี้จะได้เริ่มงานสักที เริ่มงานอะไร มายาถามงงๆต่อเติมบ้านใหม่ให้เธอนะสิ ได้ยินแล้วยิ่งงงเข้าไปอีก แดนต่อเติมบ้านไมค์ทำไมไมค์ไม่ได้ขอเธอไม่ได้ขอแต่แม่เธอจ้างจบนะ คนฟังได้แต่ยืนอ้าปากค้างและปฏิกิริยาตอบโต้แรกคือไม่ ไม่ไม่มีทางไม่ไม่โอเค ดินแดนคาดการไว้อยู่แล้ว มายาจะต้องตอบแบบนี้ และเขาเองก็พยายามย้ำเช่นนี้กับแวววัน แม่ของมายาตอนที่ได้รับโทรศัพท์จากหล่อนเมื่อสองสัปดาห์ก่อน แต่อีกฝ่ายก็ตื้อหนักเหลือเกิน ทั้งอ้อนวอนทั้งบังคับ จนเขาลำบากใจ ผมต้องขอโทษครับนะแวว ตอนนี้งานของผมยุ่งมากจริงๆ เกรงว่าจะไม่มีเวลาดูแลโปรเจกต์นี้ครับ เขาพยายามตอบปฏิเสธอย่างสุภาพ บริษัทของแดนก็อยู่ข้างๆบ้านไม้ไม่ใช่เหรอ ติดต่องานอะไรก็ง่าย ไม่ต้องเดินทางนะว่าแดนหาเวลาดูแลงานนี้ได้อยู่แล้วล่ะ แวววันมัดมือชกเขาเสียแล้ว โดยที่ยังไม่ทันตอบตกลงเลยสักคำ ถ้างั้นผมถามได้ไหมว่าน้าแววมีงบเท่าไหร่ ห้าแสน โอ้ย ไม่ไหวหรอกครับ ดินแดนแกล้งทำเสียงลำบากใจ ทั้งที่กำลังลิงโลดที่สามารถหาข้ออ้างไม่รับงานนี้จนได้ บ้านสองชั้นหลังขนาดนั้น ห้าแสนเอาไม่อยู่แน่นอน ผมมีทีมงานที่ต้องจ่ายด้วย ค่าใช้จ่ายสูง เกรงว่าจะไม่คุ้มครับ น้าสอบถามราคากับสถาปนิกหลายเจ้าแล้ว งบเท่านี้อาจจะน้อยไปบ้าง แต่น้าว่าแดนเอาอยู่แน่นอน สุดยอดคุณแม่ มีการไปทำการบ้านมาซะด้วย แต่ว่ากันตามจริงแล้ว งบห้าแสนกับบ้านสองชั้นพื้นที่ใช้สอย สองร้อย ตารางวา แทบทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากซ่อมแซมของเดิมให้ใหม่ขึ้นเท่านั้น ห้าแสนสำหรับงานต่อเติมบ้านผมรับไม่ไหวจริงๆครับน้าแวว เขาพยายามอธิบาย แต่แวววันก็พยายามปิดทางไม่ให้เขาปฏิเสธเช่นกันน้าขอร้องละแดนน้าอยากต่อเติมบ้านให้ไมค์ได้อยู่บ้านดีๆ แต่ให้เพิ่มงบมากกว่านี้ก็ไม่รู้จะหาเงินได้ตอนไหน บ้านหลังนี้น้ายังผ่อนไม่ไหวด้วยซ้ำ เพราะมีบ้านอีกหลังต้องผ่อนกับสามี ยังดีที่ไมค์ทำงานแล้วก็เลยช่วยผ่อนต่อให้ แต่อย่างที่เห็นนี่แหละว่าบ้านมันเก่ามากแล้ว กว่าไมค์จะเก็บเงินต่อเติมบ้านได้ก็คงอีกหลายปี น้าอยากให้ไมค์กลับมาอยู่ที่กรุงเทพ จะได้เจอหน้าตากันบ้าง พอดีน้ามีเงินก้อนหนึ่งก็เลยบอกไมค์ว่าจะตกแต่งบ้านให้ อยากชดเชยให้ไมค์ที่น้าต้องไปมีครอบครัวใหม่ น้ารู้ว่าไมค์น้อยใจแม่มาตลอด ดินแดนนึกถึงวันที่มายานั่งร้องไห้ที่โต๊ะอาหารกลางบ้านของเขาเมื่อสี่ปีก่อน เพราะแม่ของเธอจะแต่งงานใหม่ เมื่อกำลังจะมีน้องอีกคน ความสงสารจับใจหวนกลับมาอีกครั้ง ก็ได้ครับนะแวว แต่บอกตามตรงนะครับว่า งบเท่านี้ อย่าคาดหวังว่างานจะออกมาสวยงามนะครับ ไม่เป็นไร น้าขอบใจแดนมาก ขอฝากลูกสาวคนนี้ให้แดนดูแลด้วยนะ ฝากลูกสาวคนนี้ให้เขาดูแลเนี่ยนะโธ่ไปถามลูกสาวของคุณแม่ก่อนดีกว่าไหมว่าจะยินดีให้เขาดูแลหรือเปล่าเขาก็เคยคิดจะทำอย่างนั้นเหมือนกันแหละแต่มายาเองต่างหากที่ไม่ต้องการเขาแล้วดูตอนนี้สิเธอเบ้หน้าทำปากคว่ำใส่เขาอย่างกับรังเกียจกันหนักหนาทั้งที่นี่คือการเจอกันครั้งแรกในรอบสี่ปี เขาไม่น่าใจอ่อนรับปากแวววันว่าจะรับจ็อบนี้เลยเพราะนอกจากจะต้องเหนื่อยฟรีด้วยงบต่อเติมอันแสนน้อยนิดแทบไม่มีกำไรยังต้องทำงานด้วยความรู้สึกอึดอัดใจอีกด้วย ดินแดนมองตามมายาเดินสาวเท้ายาวๆกลับเข้าบ้านผมยาวสลวยสะบัดอยู่กลางหลังคาดว่าคงกลับไปโทรศัพท์โวยวายกับแม่เรื่องที่จ้างเขามาเป็นสถาปนิกต่อเติมบ้านดีไม่ดีอาจขอร้องแวววันให้ยกเลิกการจ้างงานครั้งนี้ด้วยซ้ำเชิญเอาตามที่สบายใจเลยคุณแม่เขาเองก็ไม่ได้อยากรับงานนี้อยู่แล้วสี่ปีก่อนเธอทำให้เขาหัวใจสลายเป็นครั้งแรกในชีวิตลูกผู้ชายที่อกหักยับเยินแล้วร้องไห้เหมือนหมาเสียน้ำตาเป็นถังกว่าจะทำใจได้ก็ผ่านไปนานหลายเดือนโชคดีที่มายาไม่เคยกลับบ้านอีกเลยตั้งแต่นั้นจึงไม่ต้องเห็นหน้าให้แสลงใจอีกความห่างเหินเนิ่นนานไปหลายปีทำให้เขาลืมเธอได้ในที่สุดแต่เมื่อเห็นผู้หญิงคนนี้อีกครั้งในสภาพห้อยต่องแต่งโตงเตงอยู่กับกันศาสตร์ปูนก็เริ่มไม่แน่ใจว่าลืมเธอได้จริงๆเขานึกถึงขาขาวเรียวงามเตะสะบัดไปมาอยู่ใต้กระโปรงบานยาวเหนือเข่าสาบานได้เลยว่าไม่ได้ตั้งใจเงยหน้าขึ้นแอบมองแต่ดวงตาจอมหื่นก็ดันซอกซอนไม่ถูกที่ถูกเวลาเลยรู้ว่ามายาไม่ได้สวมกางเกงในลายการ์ตูนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แวบๆเหมือนเห็นลูกไม้จีสติงสีดำสวยเซ็กซี่เสียจนหัวใจแทบวายเธอทิ้งตัวลงมาในอ้อมกอดเขาและโอบกอดรัดเธอแน่นราวกับงูหลามมิหนำซ้ำมือไม่รักดีก็ดันกอบกุมแก้มก้นกลมกลึงไว้เต็มฝ่ามือทำเอาร่างกายเกิดปฏิกิริยาปึงปังอย่างรุนแรงเหมือนถูกไฟดูดตอนที่เธอยืนเถียงเขาเปล่าๆอยู่ตรงหน้าดินแดนไม่อยากยอมรับเลยว่ายายมายาสาไถดูสวยขึ้นมากเธอไม่ใช่สาวน้อยวัยใสอีกแล้วแต่เป็นหญิงสาวสวยสะพรั่งใบหน้าเรียวขึ้นผมยาวขึ้นกว่าเมื่อก่อนและปล่อยสยายทิ้งตัวลงมากระจายตามไหล่เขาคิดว่าเธอผอมลงเล็กน้อยจึงทำให้เครื่องหน้าดูชัดขึ้นทั้งโหนกแก้มดวงตาคู่โตและริมฝีปากอิ่มที่เผยอท้าทายแต่เริ่มไม่แน่ใจว่าผอมลงจริงไหมก็ตอนที่ไม้ทิ้งร่างลงมาในแนวดิ่งและเขารวบแผ่นหลังเธอไว้ได้พอดีหน้าอกหน้าใจคู่นั้นแทบทิ่มหน้าเขาอยู่แล้วมันยังอวบอิ่มกลมกลึงเหมือนเดิมเอ๊ะมันอวบขึ้นกว่าเดิมอีกหรือเปล่านะ เฮ้ยอย่าหวั่นไหวเด้ เขาจะไม่ยอมถูกขยี้หัวใจเหมือนเมื่อสี่ปีก่อนอีกแล้วเขาจะไม่ตกหลุมรักผู้หญิงที่ไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์และไร้เหตุผลให้ต้องเสียใจซ้ำสองอีกอย่างแน่นอนดินแดนกลับเข้าบริเวณบ้านของตัวเองตรงไปยังอาคารหลังเล็กออกแบบทันสมัยขนาดสูงสองชั้นสร้างติดริมรั้วฝั่งที่เป็นบ้านของมายามันคือบริษัทสถาปนิกเล็กๆที่เขาเปิดเองชื่อบริษัทแดนอาร์คิเทคด้วยความขยันและความสามารถที่มีทำให้ดินแดนติดต่อเพื่อนฝูงและเพื่อนๆของพี่ชายจนได้โปรเจกต์มาทำล้นมือและตัดสินใจเปิดบริษัทนี้เมื่อปีกลายเพื่อรับงานได้เพิ่มมากขึ้นจ้างพนักงานประจำเพียงสองสามคนนอกนั้นเป็นฟรีแลนซ์ที่ล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนฝูงคนรู้จักที่เป็น connection ในวงการทั้งสิ้นพลังทำงานอันเหลือเฟือทำให้ดินแดนไม่รับแค่งานส่วนตัวเท่านั้นแต่ยังเป็นสถาปนิกฟรีแลนซ์ประจำบริษัทบ้านปูสถาปนิกซึ่งเป็นบริษัทแรกที่เขาทำงานตั้งแต่เรียนจบจนกระทั่งลาออกไปรับงานเองเจ้านายของเขาก็ยังคงส่งงานให้เป็นประจำจนทุกวันนี้จนทุกวันนี้เขาแทบทำงานอาทิตย์ละเจ็ดวันอยู่แล้วดินแดนเปิดประตูเข้าออฟฟิศตัวเองและเรียกประชุมทีมทันทีคนแรกที่เดินเข้าห้องประชุมคือแก๊ปสถาปนิกหนุ่มรุ่นน้องที่จบจากสถาบันเดียวกันตามมาด้วยเกวลีผู้ช่วยส่วนตัวผู้มีประสิทธิภาพสูงที่ดินแดนไว้ใจมากคอยทำหน้าที่ประสานงานและติดต่อกับลูกค้า ลูกค้าของเรากลับมาถึงบ้านแล้วเตรียมเริ่มงานได้ เขาประกาศบ้านคุณมายาใช่ไหมคะเกวลีถามน้ำเสียงกระตือรือร้นเหมือนทุกครั้งที่เริ่มโปรเจกต์ใหม่ ใช่ มายาแก๊ปทำเสียงเพ้อเมื่อพึมพำชื่อนั้น ชื่อน่ารักชวนฝันดีเนาะตัวจริงสวยไหมพี่แดน ดินแดนเหลือบตามองสถาปนิกรุ่นน้องด้วยความรู้สึกหงุดหงิดแปลกๆอย่าได้แม้แต่จะคิดเชียวไอ้แก๊ปกฎของบริษัทเราห้ามมีเรื่องชู้สาวกับลูกค้าหรือแม้แต่หยอกล้อทำเสียมารยาทก็ไม่ควรอย่าให้รู้ว่าแกแอบไปทำรุ่มร่ามกับเธอเชียว แม่ผมแค่ถามเฉยๆไม่กล้าจีบหรอกครับ <laughs> เราจะเริ่มงานได้เมื่อไหร่คะเกวลีถามอย่างเอาการเอางานหล่อนเป็นผู้ช่วยที่มีความรับผิดชอบสูงไม่มีมาเล่นๆเหมือนกับนายแก๊ป รอ confirm กับลูกค้าอีกที นึกถึงสีหน้ารังเกียจระงอนของมายาเมื่อรู้ว่ากำลังจะกลายเป็นลูกค้าของเขายังนึกสงสัยว่าเธอจะยอมให้เขาก้าวเท้าไปเหยียบบ้านด้วยหรือไม่ ได้เลยค่ะบอส เกวลีชอบเรียกเขาว่าบอสซึ่งเป็นการเรียกกันเล่นๆมากกว่าเพราะอายุห่างกันแค่ปีเดียวเขาบอกให้พนักงานทั้งสองรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าการทำงานร่วมกันจะไม่มีเจ้านายกับลูกจ้างมีแต่ทีมร่วมงานกันเท่านั้นสถาปนิกหนุ่มขอตัวแล้วเดินขึ้นไปชั้นบนที่เป็นห้องทำงานส่วนตัวบางครั้งเวลาที่ทำงานติดพันดึกดื่นถึงตีสองตีสามเขาก็จะนอนค้างที่นี่แม้ว่าบ้านอยู่ห่างออกไป ไม่ถึงยี่สิบเมตรก็ตาม ขณะที่นั่งลงที่โต๊ะทำงานและเปิดคอมพิวเตอร์ก็คิดไปด้วยว่าการต่อเติมบ้านให้มายาจะเป็นการก่อสงครามที่ดุเดือดเลือดพล่านขนาดไหนเธอพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงราวกับเป็นตัวสวะน่าขยะแขยงแล้วยังมองด้วยสายตาจงเกลียดจงชังอีกด้วยแต่เขาเองก็ใช่ย่อยแค่เอ่ยชื่อของเธอต่อหน้าทีมตัวเองยังไม่อยากจะเอ่ยดินแดนนอนเอนพิงหลังกับเก้าอี้พลางมองออกนอกหน้าต่างเพื่อเบี่ยงเบนความคิดแล้วถึงรู้ว่านรกมาเยือนถึงห้องทำงานเสียแล้วตรงข้ามหน้าต่างห้องทำงานส่วนตัวคือหน้าต่างห้องนอนของมายาพอดีและตอนนี้เห็นเธอกำลังเดินไปมารอบห้องมีโทรศัพท์มือถืออยู่แนบหูไม่ต้องได้ยินเสียงก็รู้ว่ากำลังคุยกับแวววันและหน้ากำลังต่อรองกับแม่ให้ยกเลิกสัญญากับเขาใจหนึ่งก็ภาวนาขอให้ต่อรองสำเร็จดินแดนนึกไม่ออกเลยว่าจะมีสมาธิทำงานได้อย่างไรถ้าหากเห็นมายาสวมชุดนอนเดินไปเดินมาอยู่ในห้องนอนทุกวัน